เลื่อนพรบอุ้มหายตำรวจคือกลไกทุจริตเลือกตั้งปราบผู้ชุมนุมด้วยวิธีผิดไม่ได้หรือตำรวจเทาจะเดือดร้อนรังสิมันต์โรมสงสัย พรก.อุ้มหายลามสมรภูมิเลือกตั้งปิดจ๊อบไปแล้วสำหรับการทำงานของสภาผู้แทนราษฎร 4 ปีเต็มโดยภารกิจสุดท้ายคือการชะลอถกพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย 2565 2566 หรือพรก.เลื่อนบังคับใช้กฎหมายอุ้มหายหลังถูกวิปรัฐบาลอุ้มหายส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความทีมการเมืองของเดลีนิวได้ไปสัมภาษณ์รังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเกาะติดและต้องการผลักดันให้กฎหมายนี้ออกมาใช้โดยเร็วแต่ต้องถูกดึงให้ล่าช้าออกไปอีกและจะส่งผลต่อการเมืองในช่วงใกล้เลือกตั้งอะไรบ้าง โดยโฆษกพรรคก้าวไกลเปิดประเด็นว่าผมก็พยายามคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่แท้จริงของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีปัญหากับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าถ้ายังอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในท้ายที่สุดจะไม่มีการบังคับใช้เรื่องนี้จริงจังเหตุผลที่แท้จริงที่ผมกำลังมองอยู่คือ 1. ถ้าคิดว่าพยายามคิดในมุมแบบเดียวกับที่ฝ่ายเขาเป็นไปได้หรือไม่ว่าในการเลือกตั้งรอบนี้จะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมโดยกลไกของตำรวจจะใช้อย่างนี้หรือเปล่า 2. รัฐบาลอาจจะมองหรือไม่ว่าถ้ามีการต่อต้านเช่นอาจจะมีการชุมนุมทางการเมืองมีคนเห็นต่างที่ไม่ยอมรับในรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจจะไม่สามารถจะใช้วิธีการที่ผิดได้หรือไม่ผมเริ่มให้น้ำหนักไปที่เรื่องนี้แต่ผมอาจจะยังไม่สรุปในเรื่องนี้แต่ยอมรับมีความกังวลว่ามันจะเกิดขึ้น 3. อาจจะไม่ใช่เรื่องของทางการเมืองเลยแต่เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในวันนี้จำนวนไม่น้อยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเทาๆเยอะถ้าต้องไปติดกล้องและตั้งด่านจะรู้กันหมดว่าใครบ้างทำผิดใครบ้างทำถูกและการรู้แบบนี้จะสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าหน้าที่ที่เป็นสีเทาหรือไม่จึงอาจจะเป็นที่มาของความรู้สึกที่ยังไม่พร้อมหากมองสถานการณ์การเมืองปัจจุบันมองอย่างไรก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกพรรคการเมืองเข้าสู่ช่วงเลือกตั้งอย่างเต็มตัวผมคิดว่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลก็เต็มสูบมีเท่าไรใส่หมดวันนี้เป็นเรื่องของการเลือกตั้งถนนทุกสายรอในเรื่องการยุบสภาพอเรามองไปที่รัฐบาลเราก็เห็นรอยปริของรัฐบาลเต็มไปหมดผมเรียกว่าปรากฏการณ์หมาตายเห็บกระโดดเพราะพรรคที่เคยอยู่ด้วยกันมาผมขอเรียกว่าพรรคนามสกุลลุงแตกกันและผมค่อนข้างเชื่อว่ารอยแตกตรงนี้จะมีการแข่งขันภายในเผลอๆแข่งกันเองมากกว่าแข่งกับฝ่ายค้านด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีการเกทับกันอย่างเรื่องของบัตรคนจน 1,000 บาทหรือ 700 บาท ขณะที่ในส่วนพรรคก้าวไกลผมคิดว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 2552 พรรคก้าวไกลได้รับผลสะท้อน feedback จากประชาชนดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ในทิศทางที่ผมขอใช้คำว่าเราอยู่ในช่วงขาขึ้นวันนี้ผมมองว่าในการลงพื้นที่ในการทำงานของทางพรรคการเมืองเราที่ได้รับผลตอบรับจากประชาชนโดยไม่มีการจัดตั้งไม่มีการใช้เงินทุกอย่างแบบออร์แกนิกเป็นธรรมชาติและไม่ใช่แค่ความรู้สึกของเราเองเพื่อนสสที่อยู่ต่างพรรคเขาก็ feedback กลับมาที่เราชัดเจนว่าคะแนนของก้าวไกลมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนยอมรับพรรคก้าวไกลวันนี้ไม่ธรรมดาการเลือกตั้งครั้งนี้ของพรรคก้าวไกลเองที่ถูกมองว่าต้องต่อสู้กันหนักกับพรรคเพื่อไทยเพราะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยตัดกำลังกันเอง รังสิมันต์ตอบว่าแน่นอนก็คงมีการแข่งขันกันอยู่แต่ผมกลับมองว่าจริงๆแล้วไม่แน่ใจว่าเพื่อไทยแข่งกับก้าวไกลหรือแข่งกับภูมิใจไทยมากกว่า 1ผมค่อนข้างเชื่อว่าคนที่รักพรรคเพื่อไทยมากๆก็คงไม่ง่ายที่เขาจะมาเลือกก้าวไกล 2ผมกลับมองว่าคะแนนเพื่อไทยบางส่วนโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ภูมิใจไทยเขาแข่งมากๆเพื่อไทยควรกังวลกับภูมิใจไทยมากที่สุดภาพอาจจะดูคล้ายกับก้าวไกลแข่งกับเพื่อไทยเพราะความเป็นเบอร์1กับเบอร์2ในเชิงฐานคะแนนจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ตัดคะแนนเพื่อไทยแต่เพื่อไทยอาจจะแข่งหรือถูกตัดคะแนนโดยพรรคการเมืองอื่นที่ต้องยอมรับว่าเขามีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาในอดีตด้วยไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือพลังประชารัฐก็เคยมีรากฐานร่วมกันมาดังนั้นอาจจะเรียกว่าการเมืองแบบบ้านใหญ่การเมืองแบบที่เราเคยเห็นในอดีตเอาเข้าจริงกลุ่มนี้จะมีการแข่งขันและสวิตช์เปลี่ยนกันได้แต่ก้าวไกลเป็นแนวทางการเมืองอีกแบบหนึ่งการหาเสียงก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมไม่คิดว่าจะตัดคะแนนกันได้ถ้าถามว่าทำไมจึงพูดถึงการจับขั้วทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยกับพลังประชารัฐมากกว่าจะมาจับกับขั้วพรรคก้าวไกลก็เพราะนโยบายของพรรคสุดโต่งเกินไปหรือไม่รังสิมันต์โรมตอบว่ายืนยันแนวนโยบายของก้าวไกลนั้นไม่ใช่เรื่องสุดโต่งคือมองให้เป็นเรื่องธรรมดาถ้าจะมองให้เป็นเรื่องสุดโต่งคุณก็ลองมองปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมคือก้าวไกลเราคิดง่ายมากเลยเรามีปัญหาอะไรก็แก้จุดนั้นเรามีปัญหาในเรื่องเสรีภาพการแสดงออกก็ต้องแก้ปัญหาคุณปฏิเสธหรือไม่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องมาตรา 112 เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องเสรีภาพการแสดงออกแล้วคุณจะอธิบายกรณีตะวันกับแบมที่เขาอดอาหารจนล้มป่วยขนาดนี้ได้อย่างไรในเมื่อมีปัญหาอย่างนี้ฐานะหน้าที่ของพรรคการเมืองคุณก็คิดนโยบายแล้วแก้ถ้าคุณเห็นปัญหาแล้วไม่คิดจะทำอะไรคุณอย่ามาเป็นพรรคการเมืองสิ่งที่เราทำมันไม่ได้สุดโต่งมันเป็นสิ่งที่ปกติมากในการเมืองเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคุณไม่ทำคุณเลยตกใจและกลัวแล้วคุณก็พยายามดึงคนอื่นๆดึงสังคมดึงพวกเราให้มันกลัวอยู่ภายใต้ความกลัวเหมือนกับที่พวกคุณกลัววันนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่พรรคการเมืองหลายๆพรรคสร้างผีขึ้นมาตัวหนึ่งไม่ต่างอะไรกับสมัยก่อนที่คนชอบสร้างผีทักษิณแต่คราวนี้คือผีก้าวไกลแล้วคุณก็บอกว่าก้าวไกลมันสุดโต่งน่ากลัวอย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวจะซวยวันนี้คุณสร้างผีตัวนี้ขึ้นมาเพื่อหลอกตัวคุณเองแล้วคุณก็หวังว่าคนในสังคมจะถูกหลอกไปแบบเดียวกับคุณผมพูดเลยวันนี้ประชาชนเขาฉลาดสุดท้ายเกรงว่าก้าวไกลจะถูกผลักไปอยู่ฝ่ายค้านหรือไม่รังสิมันต์ตอบว่าทำไมไม่คิดว่าเราจะผลักพวกนี้ไปเป็นฝ่ายค้านบ้างโจทย์เราก็ต้องคิดอย่างนี้โจทย์วันนี้ของสังคมไทยสรุปได้หรือไม่ตรงกันได้หรือไม่ว่า เราไม่เอากับพรรคการเมืองที่มาจากการสืบทอดอำนาจเป็นพรรคทหารจำแลงแทนที่คุณจะมากังวลว่าเดี๋ยวถูกผลักให้เป็นฝ่ายค้านเรามาช่วยกันผลักให้พวกนี้อย่าเข้ามาในการเมืองได้แล้วทำให้พวกนี้มีโอกาสเข้ามาในสภาให้น้อยที่สุดและเป็นรัฐบาลน้อยที่สุดถ้าทุกพรรคการเมืองแพ็กกันแน่นบอกว่าไม่เอาคนกลุ่มนี้ผมค่อนข้างมั่นใจโอกาสที่เขาจะจบภายใต้การเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งเป็นไปได้ถึงแม้เขาจะมีเสียงสวก็ตามที่มาเดลินิวส์ออนไลน์สืบจากข่าวรายงาน